สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม วันที่ 23 นะครับมกราคม 2568 นะครับเซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ เงินสดนะครับ LC 018 SP นะครับ อยู่บ้านโน่นสมบูรณ์บ้านโน่นสูงนะครับตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยนะครับจังหวัดศรีสะเกษ โอ้มาทานแห่ง บางทีละเพิ่นมานหอมครับเพิ่นซื้อเงินสดน้ำเซลกานะครับเบิ่งน้องเพิ่นอายุบ่ทันได้หลายเด้เกิดรุ่นเซลกาอีก เอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง <laughs> เพิ่นซื้อเงินสดนะครับ LC 018 SP นะครับเบิดแล้วนะครับบัดนี้ <laughs> ขี่เหลาได้ครับได้ขี่เหลานั่น <laughs>
เอาลงเอาเงินมานี่
โอเคครับพี่เพิ่นเอาเงินมาให้เด้โอ้
เออเอาเงินมาใหายได้บาทนะ
ครับขอบคุณหลายๆครับบ่เป็นเงินผมหรอกเนาะ
โอ้เรามาหันนี่
ไอ้
โง่เรามาหัน
ครับ แล้วเนี่ยบัด ได้ครับพ่อ เพิ่นเอาอุปกรณ์3อย่างนะครับ เป็นพานหา225 อีโปนะครับไถลึกยังแกนโลกได้นี่ <laughs> จะอุ้มนับเงิน ครับเงินสด โรตารี่นะครับ ในราคานะครับ 615,000 บาทนะครับนี่ละเบิ่งได้พี่น้องเพิ่นมาทาน เปิดเบิ่งไงเดี๋ยวสิแนะนำอยู่ครับ ของแถม2รถพ่วงเบิ่งรถแถมขึ้นนี่ <laughs> เบิดแล้วนะครับที่เหลือแต่ 4028 ที่นี่นะครับ 4018 บ่มีแล้ว ก็ฟรีดาวได้อยู่นะครับสำหรับ 4028 นะครับ <laughs> ติดเครื่องเปิดไฟแล้ววะ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง <laughs> 4028 ฟรีดาวนะครับค่างวดกะ งวดใหญ่ตกปีละ 111,5,707 บาทนะครับ8 ปี งวดใหญ่เดือนละ 2,000 บาทนะครับ นี่ผู้ซื้อครับ เบิ่งที่ล่ะมันเลยครับเบิ่งที่เบิ่งสางหอมเพิ่น คือสิมันเอาไว้เฮ็ดแนวบางซุ่มนี่นะครับ ปลูกลายนะครับปลูกลายเพิ่นมานหอมปีนี้ซื้อกันสดเลย เดี๋ยวสิใส่ขี้เมาใส่คาถ่ายเพิ่นนำ ตั้งพานไว้ให้เรียบร้อยนะครับมาทานนี่เขา มื้ออื่นนี่เซลกาส่งของพี่อรไทยนะครับอยู่อำเภอหนำคุณนะครับ บ้านรุ่งตะวันตำบลตะเกานะครับอำเภอน้ำขุนมื้อนี้มาย่างซุ่มหน่อย โอ้มาทานเรื่อง นะนี่ เจ้าผู้สาวมานำแล้วว่ะใส่เบิ่งหน้าผู้บ่าวเนี่ย
ไปว่าเดี๋ยวอยู่นี่มันมีผู้สาวนะว่าเดี๋ยวจะกัน เขาเสียผู้สาวนะ
โอ้ย
เล่าป๋าเมียมา2 ชั่วโมงครึ่ง
เนี่ย โอ้ยอายเจ้าก็ได้เนาะ โอ้ยมวนๆนะครับทางนี้
อันนี้ครับครับตัวนี้ไปตัวไปไปกับลูก
เอานะครับเดี๋ยวสิใส่ขัดไทยให้เพิ่นก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับที่ซื้อเงินสดหรือสิดาวนะครับโทรมาสอบถามเซลกาได้เบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลยนะครับ หรืออยากสอบถามรายละเอียดค่างวดนะครับบอกล้าโทรกับ add ไลน์มาก็ได้นะครับจากเบอร์โทรก็ได้ก็ขึ้นนะครับมีหลายช่องทางนะครับ เดี๋ยวสติกเกอร์กำลังสั่งตัดอยู่บ้านได้ไปเอาอยู่นะครับบ่ใหญ่ อยู่ประมาณถ้าเป็นติดก็จะอยู่ใต้ นี่แหละครับประมาณ L4018 SP นี่แหละ ประมาณนี้แหละนะครับ เอาจังพอกันไหม คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ